สวัสดีครับ ผมเจมส์บ้านโคกครับ มาดูจุดจ่ายตังเหรียญเสมาหลวงพ่อทบ ออกวัดช้างเผือกปี สิบหก ครับ ที่ผมใช้ดูนะครับ พลิกด้านหลังครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ ตรงหัวแหวนกับหอหีบนะครับ ครับ จะเห็นร่องตัวตัดครับ ครับ เดี๋ยวเทียบอีกเหรียญ นะครับ เกิดจากตัวตัดเดียวกันครับผม เหรียญรุ่นนี้ค่านิยมอยู่ที่หลักพัน หนึ่งพันถึงสามพันบาทครับ กับความรู้ดีๆติดตามได้ครับที่ช่องเจมส์บ้านโคกครับ ครับ สวัสดีครับ